มีไหมเหาอ่ะ
มีไหมเหาอ่ะ ปกติจะหาให้หมานะ แต่หมาไม่มีแล้วหมด มีไหมเหาอ่ะ แหวกดูดี เออแหวกดู เออ แหวกทีละนิดดิ
แหวกเบาๆดิเจ็บ
เออแหวกดีๆมีไหมเหาอ่ะ มีไหม มีไหมเหา ไม่มีหรอก
เสียงนี่หาปากเคี้ยวแจ๊บแจ๊บแจ๊บ เจ็บปากเบาๆ
<laughs> มีไหมล่ะ มีไหมเหาอ่ะ มีหรือเปล่า ไหนเหาอยู่ไหน ไม่มี ไม่มีเหาได้ไง ขี่คอเลยนะ ขี่คอ มีไหมเหาอ่ะ แหวกหมดยัง เอาตรงนี้ได้ไหมทางนี้ทางนี้มีไหมเออดูดิ ไหนเหาอยู่ไหน ไหนเหาโอ้โห มีเหากี่ตัว เหามีกี่ตัว แหวกดูดี เออแหวกดูดี ดูสิ ดูสิ มีไหม มีเปล่าเหา เออหาเหาก่อนนะให้กินข้าวนะ มีไหม หยิบออกได้ไหมเหาอ่ะ